ตอนนี้กำลังย่าง อันนี้เขาเรียกเห็ดตะไคร้ครับ หรือภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าเห็ดโคนนะ อันนี้คือนะลักษณะ เพราะว่าเห็ดประเภทนี้จะมีกลิ่นหอมเมื่อเรามาย่างไฟอ่อนๆนะครับ จะใช้ไฟอ่อนๆนะ ถ้าไฟแรงก็จะไหม้ก่อน กลิ่นจะไม่ค่อยหอมนะครับ กลิ่นอาจจะ
เพื่อทำอะไรครับ
อันนี้ทำน้ำพริก
ป่นเห็ดหรืออะไรฮะ
อันนี้ตามภาษาพื้นบ้านก็จะเรียกว่าป่นเห็ดครับ ซึ่งส่วนประกอบก็จะมีพริก
ครับ
นะพริก
หยวก
พริกหยวก
อะไรนะฮะ
แล้วก็จะที่ขาดเหลือไม่ได้ก็เป็นเห็ด ตัวเห็ดนี้ครับ เห็ดนี้ก็จะย่างไฟอ่อนๆ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดไม่ใช่ครับ อันนี้เห็ดตะไคร้ครับ หรือภาษาพื้นบ้านก็จะเรียกเห็ดโพนนะ สามารถเรียกในแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ พริกหยวกเราต้องลอกก่อนนะครับนะ ถ้าไม่ลอกก็จะเปลือกจะเหนียว ลอกประมาณนี้ครับเสร็จ เสร็จแล้ว ก็จะมีพวกหอมกระเทียมนะ ที่ย่างเสร็จสุกนะ เราต้องโขลกอันนี้ก่อน หลังจากที่เอาหัวหอม หอมกระเทียม แล้วก็พริกลงไปนะครับ เป็นน้ำเห็ดที่ย่างเสร็จร้อนๆนะครับ แล้วก็ใส่ไป นะ ฉีกก่อนนะครับ นะเพื่อจะให้เป็นชิ้นเล็ก ใช้มือฉีกนะครับ จะได้อรรถรสในการ ทาน ความหอม ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะ พอดีคำ ใช้ใบแมงลัก เพิ่มความหอมกลิ่นหอม
อย่าเพิ่งไปเด้อ เดี๋ยวค่อยกินข้าวด้วยกันอย่าเพิ่งไป
ตักเลย
ไอ้เวิร์นนายก วันนั้นไปเดี๋ยวมา
หัวหน้าสอง